อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร่บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร่บ่ได้เศร้า โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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  ครับผมสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 63 เวลาประมาณ 1 โมงเศษๆครับ ที่นี่บ้านเกาโกอำเภอ นาโพจังหวัดบุรีรัมย์มื้อนี้ฝนตกครับฝนตกแต่เช้าฝนตกลิ้นครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่ง ผลงานครับในการปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานที่เฮ็ดไว้เนาะพี่น้องครับผม ก็ ปลูกหยังก็ได้กินป่องแป้งป่องแป้งเป็นหน่วย ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสวน อีกสวนนี่ก็เฮ็ดคือกันอันนี้ก็บักมี่ <laughs> บักมี่บักกูด กล้วย แตกหนอแล้วครับผมอันนี้ขึ้นแล้ว ครับ สวนนี่ก็สวนหน้าบ้าน สังเกตดีๆขึ้นแล้วครับ ต้นถั่วเป็นเขี้ยแล้วเขี้ยของน้องของน้องแล้วครับผม นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พี่น้องป้องปลาย มายามก็ได้เอาฝากครับอันนี้ต้นขิงตะไคร้ใบบักกูดมีครบมีครบบ่ต้องซื้อเขานั่นบัก ด้านหลังก็คือบักนาวโอ้เป็นหน่วยหลายแท้ๆครับขึ้นแล้วครับน้องทั่วขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ก็ปลูกบักเขือ ฟักทองครับผมฟักทอง ผักอีตู ครับผม มื้อนี้ว่างๆครับเดี๋ยวชม เศรษฐกิจพอเพียงของ รองเปียกครับผมรองสืบเมืองโพนอันนี้อย่างเนาะ บ้านผมเอิ้นบักป้องแป้งเป็นหน่วยกำลังเก็บกินครับผม ครับผมวันนี้วันที่ 14ครับผมมิถุนาก็ พามาเบิงครับผมที่ปลูกไว้ครับตอนนี้ก็ เริ่มขึ้นแล้ว มี ถั่ว มีแตงครับผมเริ่มขึ้นแล้วเฮ็ดห้างไว้แล้ว เศรษฐกิจพอเพียง ครับ ติดมาบเอื้อง620ต้นแตงก็ขึ้นต้นถั่ว ครับผมโฮมดินนี่ เอาเฟียงเอาขี้งัวมาใส่เอิ้นโฮมดิน ครับ อีกจักน้อยก็ได้กิน ปลูกเพื่อหยังเพื่อไว้กิน ไว้ใช้ พออยู่พอกินพอได้ แบ่งปันแล้วก็ ร่มเย็นอันนี้เป็นอย่างน้อ อันนี้ปลูกผักบุ้งครับผมผักบุ้งผักชีจีนมะเขือเทศผักพริกแล้วนี่ก็ขึ้นแล้วครับมื้อนี้ฝนตกสักน้อย ครับปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน ปลูกบักม่วง ปลูกบักฮุง บักฮุงได้มาจาก มันสิตายมื้อนี้ฝนตกมันก็ชื้นก็ต้นบักฮุงพันธุ์ฮอลแลนด์ ที่มันดกๆอะครับกำลังติด